ข้อ C ค่ะ ว่า Kim earned twice as much as Andy does นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ of all students ในบรรดาเด็กทุกคน Nancy เนี่ยนะคะ เป็นเด็กที่ขยันเป็นยังไงลูก เวลาเราเปรียบเทียบนะคะ ทุกครั้งค่ะ ที่เราต้องการพูดถึงลักษณะของคำนาม เราใช้คำประเภทไหนขยายลักษณะของคำนามคะลบกระดานและอ้าปากมาทางนี้นะคะ ควันเข้าปากพอดีนะคะ ดีค่ะ สุขภาพจะได้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ ต้องเอาสารเคมีเข้าไปในปากบ้างอ่ะน้องๆดูนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการบอกลักษณะของคำนาม เราจะใช้อะไรคะ adjective adjective นะคะ สมมติพี่ฮ้วงบอกว่า พี่ฮ้วงเนี่ยนะคะ I am beautiful แน่นอนที่สุดนะไม่มีคำไหนเหมาะกับพี่เท่าคำนี้แล้ว น้องหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไปได้ แต่นาตาลีเนี่ยนะ is more beautiful นะเมื่อเป็นขั้นกว่าค่ะ adjective ตัวนั้นถ้าเป็นคำยาวๆ แล้วก็สามพยางค์เราจะใช้ more แต่ถ้าเป็นพยางค์เดียว I'm tall สูงกว่า taller นะพี่ฮ้วงบอกว่า I am beautiful น้องหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า Natalie is more beautiful. Why? I'm tall. บอกว่า you're tall but Natalie is taller than you. สูงกว่าพี่ฮ้วงซะอีกนะคะ but my mother หยุดเถอะหยุดเถียงกัน เพราะว่าแม่ของฉัน is the most beautiful นะคะไม่มีใครสวยเท่าแม่ฉันแล้วนะคะ นี่นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ adjective เราต้องพูดนะคะเราต้องการบอกว่ามันเป็นขั้นสุดเราจะใช้คำว่า the most เมื่อ adjective ตัวนั้นเป็นคำยาวๆนะคะ แต่ถ้าเป็นพยางค์เดียวสองพยางค์เราก็จะใช้วิธีการเติม er เมื่อเป็นขั้นกว่า และเมื่อเป็นขั้นสุดเราก็จะเติม est เก่งที่สุดเลยนะคะ น้องๆขาในข้อนี้ค่ะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เนี่ยเราควรจะใช้ขั้นไหน เมื่อเขาบอก of all student ในบรรดาเด็กนักเรียนทั้งหมดนะเมื่อเราพูดอย่างนี้ในบรรดาเด็กนักเรียนทั้งหมด Nancy เนี่ยเป็นคนที่ hardest working student D dog ค่ะนะ Nancy is probably the hardest นะคะ the hardest working student เพราะฉะนั้นข้อ 3 ตอบ D dog ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ Zoe thought that she could make her son understand นะคะ Zoe คิดว่าเขาสามารถทำให้ลูกชายเข้าใจได้ if she spoke not louder นะคะ ถ้าเขาไม่พูดให้ดัง แต่นะคะพูดให้ทำไมมากกว่านี้ พูดให้ช้าลงกว่านี้ ช้าลงเราใช้คำว่าอะไรคะ more slowly เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ A ค่ะ more slowly และข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 บอกว่า แล้วก็บอกว่า by เฉลิมชัยโกสิทธิพิพัฒน์นะคะ เฉลิมชัยโกสิทธิพิพัฒน์เป็นใครโลก โทเศร้าจังเป็นนักมวยตายแล้วไม่ใช่โลก เขาเป็นศิลปินวาดรูปเก่งมาก ๆ เลยนะคะ บุคคลสำคัญสำคัญเนี่ยเราก็ต้องรู้เอาไว้นะคะ อนาคตมีใครบอกว่าเธอรู้จักพี่ฮ้วงไหมอ๋อ พี่ฮ้วงที่เป็นนักมวย ไม่ใช่ ที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่น่ารักที่สุดในโลก เออ ให้จำไว้อย่างนี้นะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ เขาบอกว่านะคะไม่มีใครชมเราเราก็ต้องชมตัวเองนะคะต่อไปข้อที่ 5 นะคะ บอกว่าในบรรดานะคะเราต้องการประธานแล้วก็ตามด้วยคำว่า by เฉลิมชัยโกสิทธิพิพัฒน์นะคะ is decided หรือ are decided by art lovers art lovers ก็คือคนที่รักศิลปะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเลือกประธานให้สอดคล้องกับกิริยานะคะ อันดับแรกขอบอกก่อนว่า art ที่แปลว่าศิลปะเป็นคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ ข้อไหนเป็นการใช้ถูกต้องของคำว่า art ข้อที่เราจะไปตัดออกเลยนะคะ ก็คือ C กับ D dog เนื่องจากนะคะคำว่า art เนี่ยนะคะเป็นคำนามที่นับไม่ได้คำนามที่นับไม่ได้ทำสองอย่างไม่ได้ 1. ใส่ an ไม่ได้เมื่อเป็นเอกพจน์ 2. เติม s ไม่ได้เมื่อเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นข้อ C กับ D dog จึ๊กกึกจึ๊กกึกตัดออกเลย เหลือ A กับ B ข้อ A บอกว่า almost all of the art is หรือข้อ B almost all of the art is เราจะใช้ almost all of art หรือ almost all of the art จะใส่ the หรือไม่ใส่ เธอหา the จากไหน มันคือ the ไงลูก แล้วมันอยู่หน้า art ก็อ่านเป็น the art the art ทำไมต้องทำอย่างนี้ล่ะ เพื่อการออกเสียงนะคะให้มันง่ายขึ้นภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เวลาที่เขาเปลี่ยนแปลง grammar เนี่ยนะคะเขาเปลี่ยนเพื่อให้สามารถที่จะออกเสียงได้ถนัดนะคะคำว่า art เนี่ยแปลว่าศิลปะนะคะเวลาเราใช้ almost นะหรือคำว่า all of นะเราจะใส่ the หรือไม่ใส่ the เราดูนะคะ เราพูดถึงงานศิลปะทั่วไปหรือเปล่า เปล่า เราพูดถึงงานศิลปะของคุณเฉลิมชัยโกสิทธิพิพัฒน์ใช่ไหมเราพูดถึงคนคนนั้นแสดงว่าเป็นงานศิลปะที่ชี้ระบุเจาะจงไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเราจึงมีการใส่ the เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราตอบข้อ B boy นะคะว่า almost all of the art is desired by art lover ได้รับแรงบันดาลใจนะคะ เป็นที่ปรารถนานะของ art lover ก็คือคนที่ชอบงานศิลปะนะคะ หมดไปค่ะสำหรับ grammar ในช่วงนี้นะคะ น้องๆ คะ พี่ฮ้วงขอแนะนำขอ recommend น้องๆ นะคะ น้องๆ สามารถที่จะศึกษา grammar เพิ่มเติมได้นะคะใน www.campustvonline.com นะคะ คลิกเข้าไปในหลักสูตรของการเรียนนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 level 3 ระดับก็คือม .4 ม .5 ม .6 น้องๆ หลายคนสงสัยม .6 เหมือน N หรือเปล่า หลักสูตรที่ออกแบบมา 4 5 6เนี่ยคะเป็นหลักสูตรที่ใช้เพื่อการเอ็นแต่เราเอาข้อสอบเอ็นเนี่ยนะคะมาแผ่ตีกระจายตามระดับชั้นนะคะว่าข้อนี้เหมาะที่ไปอยู่ม 4 ม 5 ม 6 จะไม่เหมือนหลักสูตรที่เรียนที่โรงเรียนนะว่า 4 เป็นพื้นฐานใช่ไหมค่อยๆ ยากขึ้นไม่ใช่ของหลักสูตรแคมปัสไม่ใช่นะคะ คือเราเอาข้อสอบเนี่ยคะมาตีแผ่ไปเลยนะคะ 4 5 6 เพราะฉะนั้นคนที่กำลังจะเตรียมตัวสอบ admission สามารถที่จะติดตามหลักสูตรได้นะคะใน campustvonline.com นะคะน้องๆ ก็ถ้าเรียนแล้วมีข้อสงสัยถามคำถามนะคะตั้งกระทู้มาถามในเว็บบอร์ดจะมีเพื่อนผู้ใจดีจำนวนมหาศาลเลยค่ะ เข้ามากรึ๊ดตอบให้นะคะ และในสุดพี่ฮ้วงก็กรึ๊ดจะเข้ามาตอบให้ในที่สุด finalize ให้นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เรามาตอบคำถาม SMS ของเพื่อนเราค่ะ เพื่อนเราคนแรกนะคะ ถามว่า occur ใช้ยังไงนะคะ SMS ของเราก็เปลี่ยนเร็วเหลือเกินนะคะ พอพี่ฮ้วงอ่านเนี่ยอ่านไม่จบประโยคคือต้องการฝึกเชาวไหวพริบของอาจารย์นะคะ เปลี่ยนกันไวเหลือเกินอะดูนะคะคำว่า occur occur เนี่ยหมายถึงเกิดขึ้นนะคะ แต่เป็นการเกิดขึ้นโดยบังเอิญคำว่า occur หลายคนนะคะ ก็ชอบท่อง occur happen แปลว่าเกิดขึ้น หารู้ไหมมันไม่เหมือนกันตรงที่ว่า happen ใช้กับปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะคะแต่ occur เนี่ยดีแล้วแหละลูกที่หนูถามข้อนี้นะคะ occur เนี่ยเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิด เราบอกว่า it occur นะ to me นะ occur บวก to มันเกิดขึ้นกับฉัน เหตุการณ์นี้ this accident มันเกิดขึ้นกับฉันนะคะบอกว่ามันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดคิด แต่ถ้า happens เช่นอะไรคะ